สวัสดีค่ะวันนี้พบกับชมพู่นะคะ วันนี้นะคะชมพู่มากับรถเล็กๆน่ารักน่ารักนะคะ ตามสไตล์ของชมพู่เลยนะคะ นี่เลยนะคะ คือเจ้าซูซูกิสวิฟต์นั่นเองนะคะ สีน้ำเงินแก้วคันนี้เลยนะคะ กับรถปี สองพันสิบแปด นั่นเองนะคะ คันนี้นะคะบอกเลยว่าจัดโปรโมชั่นให้ส่วนลดได้อีกด้วยนะคะ ส่วนลดนะคะมากถึง สี่หมื่น บาทเลยนะคะ แต่ว่านะคะถ้าใครนะคะ บอกว่าอยากได้แม็กใหม่ยางใหม่จัดให้หน่อยได้ไหมจัดให้ได้นะคะ ฟรีประกันนะคะ แล้วมีรับประกันหลังการขายถึง สอง ปีหรือว่า สองหมื่น กิโลเลยนั่นเองนะคะ ถ้าใครสนใจเจ้าซูซูกิสวิฟต์คันนี้นะคะ เข้ามาดูรถได้เลยนะคะ ที่เต็นท์รถ เอส ซี ยุทธคานะคะ ตั้งที่จังหวัดฉะเชิงเทราอำเภอพนมสารคามนั่นเองนะคะ เปิดให้บริการทุกวันนะคะตั้งแต่แปดโมงถึงห้าโมงครึ่งมีบริการไฟแนนซ์ทำเอกสารเพิ่มเติมให้ฟรีถึงหน้าบ้านอีกด้วยนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆใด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 ๆเลยนั่นเองนะคะ เรื่องผ่านเรื่องอนุมัติชมพู่ก็เอารถไปส่งให้ฟรีถึงหน้าบ้านอีกเหมือนกันนะคะ ถ้าใครสนใจรถคันนี้นะคะ โทรหาชมพู่ได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ ห้า ศูนย์ สาม สี่ สาม สาม ค่ะ ยังไงชมพู่ขอฝากไว้ด้วยนะคะ กับเจ้าซูซูกิสวิฟต์คันนี้ค่ะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย